สวัสดีครับ พี่น้องกำลังอยู่กับ Channel Coma Review นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาซ่อมสีของเล่นกันเนาะตัวผู้โชคดีของวันนี้ก็คือจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ เป็นอของเล่น จากอันนี้น่าจะเป็นรุ่นโบราณเนาะเป็นของเล่นจากซีรีส์ Power Ranger นะครับของทางอเมริกันนะครับ เป็นชื่อชุดว่า Auto Morphin Action Figure Power Ranger นะครับไอตัวนี้มันจะออกมานานแล้วนะตั้งแต่ปีเนี่ยถ้าที่ผมดูก็คือมันจะ เขียนไว้ว่าปี เก้าสิบห้า มั้งเป็นบันไดปี เก้าสิบห้า แล้วก็ Made in China นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นของเล่นรุ่นแบบเอ่อคลาสสิกคลาสสิกอะเนาะแบบรูปร่างมันก็จะไม่ได้แบบ สวยงามเหมือนตัว Action Figure รุ่นหลังๆนะครับ แต่ว่า ความความเจ๋งของมันก็คือมันจะมีลูกลงลูกเล่นด้วยก็คือสามารถแบบเนี่ยอย่างอย่าง เราเราเราโยกเข็มขัดตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็เราพลิกเอาหัว ร่างคนออกมาอย่างนี้ได้ ซึ่ง ไอของเล่นรุ่น หลังๆเนี่ยมันจะใช้วิธีการถอดหัวเปลี่ยนเลยนะครับ เพราะว่า อาจจะเน้นเรื่องความสวยงามของรูปร่งรูปร่างอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ก็เลยอาจจะไปไปใช้วิธีนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าถามผมว่าผมรู้สึกว่าตัวนี้มันคลาสสิกตัวนี้เป็นของงานของ น้องเลิฟท่านหนึ่งนะครับ ส่งมาให้ ซ่อมสีให้นะครับ ก็ จะเป็น feel feel นี้นะเดี๋ยวมาดูลูกเล่นกันนิดนึงเนาะนี่ตอนแรกมันเป็นหัวอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็พอเรา กดเข็มขัดตรงนี้ลง มันก็จะเนี่ยหัวของ ร่าง Red Ranger ก็จะโผล่ขึ้นมาอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นลูกเล่นง่ายๆนะ แต่ผมว่ามันค่อนข้างโอเคมาก นี่เห็น <laughs> เห็น เห็น เห็นตัวนี้ของน้องเขาส่งมาเนี่ยก็เลยแอบ เออ อยากไปตามหาอยู่เหมือนกัน เพราะรู้สึกว่ารุ่นหลังๆเนี่ย หมายถึงว่าตัวเนี้ย อ่า เขาจะมี reproduct ออกมาด้วยตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่า เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไว้เป็นเรื่องในอนาคตแล้วกัน <laughs> นะ ว่า ว่า ว่าจะไอ้นี่หรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะถ้าเกิดเก็บมันไม่แน่ใจว่าจะต้องเก็บครบทีมหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วทีนี้มันก็จะเป็นเรื่องอื่นอีก เพราะว่า ไอ้ตัวที่มันรีมานี่รู้สึกว่าผมจะเห็นเป็นตัวสีแดงกับตัวสีเขียวนะ แต่ว่าตัวสีอื่นเนี่ยรู้สึกจะจะหาไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยเท่าไหร่นะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องตัวงานกันเนาะ ตัวงานที่น้องเขาส่งมาเนี่ย หลักๆเลยก็คือเป็นการ แต่งสีในจุดที่มันมีตำหนินะครับ อย่างตอนนี้ถ้าที่ผมดูก็คือ ช่วงหน้าอกเนี่ยมันจะมีรอยถลอกใช่ไหมนี่ เป็นสีขาวแล้วก็จะมีรอยถลอกตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยววิธีการทำอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามัน ที่มันรอยด่างๆนี่มันมีการทาแบบคร่าวๆมาแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวก็จะมาใช้วิธี บังแล้วก็พ่นบางชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็พ่นใหม่เนี่ยมันจะมีตามรอย พวกอย่างนี้อะไรเงี้ยอันนี้ตรงหน้าอกมันจริงๆมันจะมีตราของสัญลักษณ์ รูปไทแรนโนซอรัสนะครับ แต่ว่านี่ผมเอา เทปนิโต้อะ บังไปแล้ว ก็คือวาด วาดเป็นวงกลมเอาเอามันแปะแล้วก็แล้วก็ใช้ไอตัวกันดั้ม marker ตัวนี้นะครับ เขียนลายตามแล้วก็ ทำเป็นแบบอะแล้วก็ออกมาก็ตัดเป็นวงกลมมาแปะอะไรเงี้ยมันก็จะได้ใกล้เคียงคือมันอาจจะไม่กลมดิกเพราะว่า ใช้จะใช้ไอ้ตัวเนี่ยตัวไม้บรรทัดวงกลมเลยเนี่ยไซส์มันก็ไม่มีพอดีก็เลยต้อง อาจจะต้องใช้ใช้ใช้ freehand เอาก็ก็อาจจะออกมาได้ระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติมันไม่เนี้ยบมากมากอาจจะต้องมานั่งระบายสีขาวเพิ่มอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับก็จะเป็นตรงนี้ช่วงหน้าอกตรงกลางเนี่ยจะเป็นรอยมันจะยิบยิบแล้วมันจะทั่วเลยก็เลยลำบากหน่อย ส่วนไอ้ด้านข้างเนี่ย ข้างนี้ไม่มีไม่มีรอย จะมีแต่ข้างนี้ใช่ไหมทีนี้แต่เวลาทำมาเดี๋ยวเราก็ต้องทำสองข้างเลยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวการการที่ว่าสีเวลาเราพ่นแล้วมันจะ ไม่เท่ากันนะครับก็เลยต้องทำสองข้างเลยแล้วก็ ตรงหัวเข็มขัด สีเงินมีถลอกนิดหน่อยไอ้นี้ก็เดี๋ยวเราก็ อาจจะใช้ทาแต้มก็ได้แต่ถ้าเกิดสีมันไม่เหมือนจริงๆเดี๋ยวอาจจะบังพ่นแล้วก็ทำใหม่เลยก็ได้ตรงนี้มันมันมันไม่ได้ ดูแล้วอาจจะไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ตรงหลักๆเลยที่โหดจริงก็คือจะเป็นพวก แถบตามแขนกับแถบตามขาเนี่ย คืออันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นงานจากของเก่าก็ทำมาไม่เนียบอยู่แล้วหรือว่ามันเกิดจากการแบบถลอกอะไรหรือเปล่าแต่ว่าเนี่ย พี่น้องจะเห็นก็คือมัน มันไม่โอเคใช่ไหมมันไม่คมอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยด้านในนี้เห็นชัดเลยแบบมีมีมีถลอกร่อนไปด้วย ซึ่งตรงเนี้ยจะยากหน่อยเดี๋ยวอาจจะผมอาจจะใช้วิธีการ บัง เทปนะครับแต่ว่าอาจจะอาจจะอาจจะยังอาจจะบังโดยใช้ยึด แพทเทิร์นเดิมของเขาเนี่ยแหละไว้เป็นหลักนะครับแล้วก็ค่อยๆค่อยๆทำไปอะไรเงี้ย แต่อาจจะต้องพ่นรองพื้นพลาสติกไปด้วยเพราะว่าไม่งั้นมันจะ อาจจะไม่เกาะแล้วอาจจะถลอกคือมันอาจจะหลุดลอกง่ายขึ้นเหมือนเดิมนะครับ นี่ตรงขาก็มีเห็นไหมถลอกไปเลย คือเราจะใช้แต้มมันก็ได้นะแต่ว่าถ้าเวลาแต้มผิวมันก็อาจจะอืมคือไงมันไม่เรียบอ่ะมันมัน มันอาจจะดูแตกต่างจาก ที่เขาพ่นมาใช่ไหมทีนี้มันเวลา เรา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 ซ่อมเสร็จมันอาจจะดู โดดจากกันหน่อยนึงอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวลองใช้วิธีการบังพ่นไปเลยแล้วกันครับแล้วเนี่ยอาจจะต้องทำหมดเลยแหละเพราะว่า พอพ่นสีใช่ไหมกันว่าสีสีที่ใช้พ่นเนี่ยมันจะไม่เท่ากันอะไรเงี้ยผมก็อาจจะต้องใช้ ทำทั้งหมดเลย <laughs> ก็คืองานหนักหน่อย มีแขนสองข้างไอ้นี่สองข้างอะไรเงี้ยช่วงหน้าอกอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของสโคปงานที่เดี๋ยวจะทำกันเนาะ อ่าเดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยแล้วกันนะครับไปชมกันต่อได้เลยจ้า อ่ะเดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับของการทำตัวนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะทำช่วงหน้าอกก่อนเนาะอ่าช่วงหน้าอกเนี่ย อ่าจริงๆมันก็แค่บางพ่นธรรมดาแหละแต่ว่าเดี๋ยวผม อ่าเพื่อความสะดวกในการจะทำนะครับก็เดี๋ยวผมจะขอแยกอ่า แขนทั้งสองข้างเนี่ยออกมาก่อนมันจะได้อ่าเหมือน บริเวณลำตัวมันก็จะได้มีพื้นที่กว้างๆหน่อยจะได้ทำงานสะดวกขึ้นเนาะก็เราก็ข้างหลังมันจะมีน็อตใช่ไหมเราก็เอาไขควงเนี่ย อันเล็กๆมาไขออก เดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะว่าว่าว่ามันจะ ไขได้ไหมเพราะว่า ของเล่นมันค่อนข้างนานแล้วนะครับโอ้โหแข็งอ่าพอได้แล้ว อ่าไอ้พวกวิธีการแยกส่วนเนี่ยมันอาจจะต้องระวังกันนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นของเล่นใหม่ๆอาจจะไม่ค่อยเป็นไรแต่ถ้าเป็นของเล่นโบราณแล้วเนี่ย เออมันจะ <laughs> เราไม่รู้ใช่ไหมว่าพลาสติกมันจะโอเคหรือเปล่า อ่า พอทำเสร็จแล้วก็เอาน็อตใส่ถ้วยเอาไว้แยกไว้นิดนึงจะได้ไม่ ไม่หายนะครับ ทีนี้เราก็มาค่อยๆแงะ โอเค อ่านี่ออกมาแล้ว ประมาณอย่างนี้ จริงๆผมแนะนำว่าถ้าถ้าพี่น้องกลัวจะหายอ่ะ อ่าเราแยกชิ้นส่วนไหนไว้ใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยตรงนี้เดี๋ยวเราต้องทำใช่ไหมเราก็จะแยกอันนี้ออกมาไว้ แล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยเราประกบมันกลับไปไว้เลยเหมือนเดิมอย่างเงี้ย แล้วก็เอาไอ้น็อตเนี่ย อ่า อ่าใส่ มันกลับไป อย่างนี้เลย อย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็แล้วก็เก็บมันไปเลยเพราะว่าเราเอ่อจะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลไงว่าว่ามันจะหายไหมแล้วก็ เอ่อชิ้นส่วนตรงนี้เราใช้น็อตตัวไหนนะอะไรเงี้ยเออมันมันจะได้แบบบางที น็อตเขาไม่ได้ทั้งตัวหุ่นเนี่ยน็อตเขาไม่ได้ใช้ไซส์เดียวกันใช่ไหมมันก็อาจจะ มีการพลาดแล้วก็ลืมกันไปบ้างอะไรเงี้ยเกิดมัน ตำแหน่งเดียวกันตำแหน่งเดิมก็ใช้น็อตแบบเดิมเนี่ยจะใช้วิธีแบบนี้แล้วเราก็เก็บตรงนี้เราไม่ตรงนี้เราไม่ต้องทำใช่ไหมเราก็แยกมันไว้นะครับก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมก็จะไปแยก ข้างนี้ออกมาด้วยแล้วทีนี้เดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ อ่ะหลังจากที่เราแยกแขน อ่าออกมาทั้งสองข้างนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทีนี้เราก็ อ่าจะมาทำตรงส่วนลำตัวกันก่อนนะครับก็ อ่าตรงนี้ มันจะเวลาเราจับมันจะมันเกิดจากการถลอกใช่ไหมมันก็จะแบบมีขรุขระนิดนึงทีนี้ อ่าเราก็ต้องมานั่งปรับผิวตรงนี้ก่อนสักนิดนึงนะครับให้มันเรียบแล้วก็ ก่อนที่เราจะพ่นสีรองพื้นเนาะ วิธีการก็คือใช้นี่อุปกรณ์พวกนี้นะครับก็คือจะเป็น กระดาษทรายก็ได้แต่ว่าอันนี้ผมจะใช้ฟองน้ำทรายเนาะฟองน้ำทรายตัวนี้ผม สั่งมาจาก Shopee นะครับก็หาซื้อได้ทั่วไปตัว แพ็คหนึ่งมันมีทั้งหมด หลายชิ้นเหมือนกันรู้สึกจะเป็นสิบ สิบชิ้นเลยมั้งแล้วก็จะ ราคาแค่ประมาณร้อยเดียวนะครับก็ ก็เราใช้ตัวนี้ที่ที่ที่ใช้ผมใช้ฟองน้ำทรายเนี่ยเป็นเพราะว่า จริงๆอ่ะไอตัวความละเอียดของความสากของตรงเนี้ย เราเอาให้มันไม่ต้องถึงขั้นแบบหยาบมากก็ได้นะแล้วก็ ตัวฟองน้ำทรายเนี่ยผมจับดูผมรู้สึกว่ามัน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 เป็นเบอร์ที่ค่อนข้างละเอียดกว่ากระดาษทรายหน่อยแล้วก็ที่สำคัญคือ เวลาเราขัดเนี่ยมัน มันจะด้วยความที่เป็นฟองน้ำมันจะมีความหนาใช่ไหมแล้วก็เลยเวลาเราขัดเนี่ย มันจะแนบไปตามเอ่อเขาเรียกอะไรชิ้นส่วน ความโค้งความ อะไรของตัวมันอะก็เลยทำให้ค่อนข้างจะโอเคนะครับทีนี้เราก็ขัด เลือกเบอร์ฟองน้ำทรายที่หยาบสุดไปก่อนนะครับก็ตัวหยาบสุดจะเป็นสีแดง สีแดงตัวเนี้ยมันจะ ผมจำเบอร์ไม่ได้นะคือเขาจะเขียนบอกไว้แหละว่าว่าเป็นเบอร์ประมาณเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่อะไรเงี้ย เราก็ขัดให้มัน ดู เรียบขึ้นหน่อยเวลาเราพ่นจะได้ไม่ค่อยมีหลุมไม่ค่อยมีอะไรนะครับแต่ว่า เดี๋ยวถ้ามันมีหลุมลึกจริงๆอ่ะ เวลาเราพ่นรองพื้นมันก็จะเห็นใช่ไหมแล้วก็ทีนี้แล้วก็พอพ่นรองพื้นไปอาจจะต้องมาขัดอีกทีงาน งานซ่อมเนี่ยมัน <laughs> มันหนักกว่างานทำสีนะคืองานทำสีเอาจริงๆคือมันแบบ เหมือนเราทำตามขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วก็ คือผิวเผลออะไรเงี้ยของของตัวชิ้นพลาสติกมันจะมันจะมาเท่ากันกันอะไรเงี้ยมันจะเท่าเรียบเท่ากันใช่ไหม อ่าแต่ว่าอย่างของเนี่ยอย่างของเวลาเราซ่อมงานเนี่ย บางทีมันถลอกเนี่ยจากสีที่มันเรียบแบบเท่ากันมาเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันมันมันเลยมีชั้นของสีซึ่ง ถ้าเราใช้ไอ้ไอ้พู่กันทาลงไปเลยเนี่ยมันก็อาจจะได้นะเอาจริงๆก็คือเหมือนเราค่อยๆแต้มให้มันหนาแต่มันก็อาจจะออกมาไม่สวยไม่เนียนอะไรเงี้ยเท่าไหร่ เราเลยต้องมานั่งใช้ ขัดก่อนนะครับปรับพื้นผิวมันให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ถึงขั้นดีเหมือนเดิมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็อาจจะดี ดีขึ้นกว่าเดิมหน่อยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมก็จะขัดขัดไปอย่างเงี้ยนะแบบจนจนมันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพอขัดเสร็จจะมาให้ดูอีกทีนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ โอเคครับเดี๋ยวไปชมกันต่อได้เลยเนาะ
อ่ะหลังจากเราทำการขัด ร่องรอยนะครับที่มันดู ไม่เรียบเนียนกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาถึงขั้นตอนของการพ่นสีรองพื้นกันนะครับ การพ่นสีรองพื้นเนี่ยมันเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างจำเป็นของการทำสีพวกของเล่นหรือ model พวกนี้ด้วยนะครับคือรวมทั้งการซ่อมด้วยเพราะว่า เวลาเราพ่นสีรองพื้นเนี่ยมันจะเป็นการเหมือนเพิ่ม การยึดเกาะ ให้กับพื้นผิว ของของตัวของเล่นอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมครับเวลาเราพ่นสีจริงลงไปเนี่ยมันจะทำให้ เหมือน เพิ่มความยึดเกาะแล้วก็ทำให้หลุดลอกง่าย กว่าที่เราไม่พ่นเลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็คือจะเป็นการช่วย เราในการเช็ค ความเรียบร้อยหลังจากที่เราขัดไอ้พวกชิ้นงานพวกนี้ ไปแล้วได้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปพ่นกันเลยนะครับสีรองพื้นที่ผมใช้ก็คือจะเป็น ตัวนี้นะครับเป็นสี รองพื้นพลาสติกนะครับแต่ว่าตัวนี้ผมใช้เป็นสีขาวนะครับเพราะว่า ตัวนี้มันจะเป็นของยี่ห้อโกเบนะที่บอกก็คือที่บอกว่าแรงยึดเกาะมันค่อนข้างโอเคอะไรเงี้ยแล้วก็ ตัวตัวตัวเนื้อสีเนี่ยมันจะเป็นสีขาวเลยก็คือเวลาเราพ่นพ่นพ่นลงไปเนี่ย แล้วเวลาเราพ่นสีจริงลงไปมันจะทำให้สีจริง เหมือนถ้าเป็นสีสว่างอะไรเงี้ยมันจะ ไม่ drop อะไรเงี้ยคือมันจะดีกว่าพวกสีเทาหรือไม่ก็เป็นพวกสีดำอะไรเงี้ยนะครับก็ เดี๋ยวเราลองไปพ่นกันเลยเนาะอันนี้ผมจะใช้ชิ้นตัวอย่างเป็นชิ้นชิ้นเล็กๆนิดนึงเนาะเป็นชิ้นแขนนะครับก็ วิธีการพ่นก็ เราปรับลมให้มัน ไม่ต้องแรงมากก็ได้คือแบบให้มันค่อยๆให้สีค่อยๆออก เราใช้วิธีการพ่นแบบค่อยๆพ่นไปก่อนจะได้แบบเหมือน ค่อยๆเติมไปทีละนิดอะไรเงี้ยจะได้ ชั้นสีของเราจะได้ไม่หนานะครับ เนี่ยค่อยๆไล่ไป ตัวสีรองพื้นเนี่ยถ้าสีมันลมมันเรามันเบาหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วมัน แล้วมันออกมาเป็นเม็ดๆอะไรเงี้ยยังไม่ต้องซีเรียสมากนะครับเพราะว่า เอ่อมันไม่ใช่สีจริง เดี๋ยวเราจะไปใช้สีจริงกันอีกทีนึงอะไรเงี้ยคือตอนนี้เน้นให้มันอย่าอย่าเยิ้มแล้วกันอะไรเงี้ยคือเป็นหลักไว้ก่อน นะครับก็ประมาณนี้ ค่อยๆพ่นไปค่อยๆพ่นไป จนเต็ม ทุกชิ้นเลยตัวสีขาวเนี่ย อ่ามันอาจจะ เต็ม ยากกว่า สีพวกรองพื้นสีเทาหรือสีดำอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า ก็จะเย็นๆพ่นไปสักนิดนึงอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะเต็มแหละยิ่งเนี่ยไอตัวโกเบเนี่ยที่ผมใช้อ่ะมัน ค่อนข้างรู้สึกว่าเนี่ยมันเต็มเร็วเห็นไหม แป๊บเดียวก็นี่นี่ผมพ่นบนสีแดงอะไรเงี้ยมันก็จะ สีแดงมันอาจจะเป็นสีที่ไม่ได้ถึงกับขั้นเข้มจัดมากอะไรเงี้ย พอเราพ่นตัวนี้ลงไปมันก็อาจจะทำให้แบบ ถม ถมได้ไวหน่อย นี่ถ้าหลุดโฟกัสต้องขออภัยนะเพราะนี่ผม พ่นแล้ว <laughs> วางกล้องแล้วมันไม่ถนัดนะอ่า อ่านี่ ยี่ห้อนี้ลองหาซื้อกันดูนะครับของบ้านผมอะมันหาซื้อค่อนข้างยากอีกแล้วเนี่ยโกเบเนี่ยคือมันมีนะแต่ว่าไอตัวสีรองพื้นที่เป็นพลาสติกอะมันมันมันหายากอะไรเงี้ยคือว่าส่วนใหญ่ตามร้านพวก ขายวัสดุก่อสร้างอะพวกร้านฮาร์ดแวร์เขาจะชอบเอาเป็นรองพื้นเหล็กมามากกว่า เพราะมันเหมือนสีสเปรย์กระป๋องอะเขาเขาเขาเน้นพวกซ่อมมอเตอร์ไซค์พวกอะไรอย่างงี้ละมั้งก็เลยก็เลยไปเน้นพวกเหล็กแต่ว่าพวก ที่มันเป็นพลาสติกเนี่ย <laughs> มันมัน มันไม่ค่อยเอาเข้ามา หมดทีนึงก็ลำบากทีนึงอะไรเงี้ยนะครับก็ก็ต้องลำบากหน่อยหรือว่าถ้าจะเอาสะดวกพี่น้องจะใช้เป็นพวกของที่ทำเป็นสี model เลยก็ได้นะแต่ว่าอันนั้นพอดีผมเคยใช้แล้วมัน คือคือแรงยึดเกาะผมแอบรู้สึกว่ายี่ห้อนี้มันมันดีกว่าก็เลยก็เลยมาใช้ยี่ห้อนี้ยาวเลยอะไรเงี้ยนะครับก็แต่ว่าถ้าเกิดพอถูไถก็ลองใช้อันนู้นก็ได้นะแบบแบบลองที่เขาขายขายทั่วๆไปมีหลายยี่ห้อแหละสีรองพื้น model อ่ะ อ่าประมาณนี้ อันนี้ก็เต็มแล้วนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวก็รอชิ้นนี้ให้มันแห้งเนาะแล้วก็แล้วก็แล้วก็ค่อยมาทำสีจริงกันต่อนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะไปพ่นทุกชิ้นต่อให้จบเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันหลังจากที่เรา พ่นสีรองพื้นเสร็จกันแล้วเนาะ
อ่ะตอนนี้นะครับผมก็จัดการซ่อมสีอ่า Red Ranger นะครับของอ่าจากชุด Auto Morphin Power Ranger เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าอันนี้ขั้นตอน เมื่อสักครู่เนี่ยคือพี่น้องได้ดูได้ชมกันไปจนถึงตอนขั้นตอนการพ่นสีรองพื้นใช่ไหมแต่ว่าไอตอนขั้นตอนที่ทำสีจริงเนี่ยพอดีมันอ่าเกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยแบบถ่ายลำบากอะไรเงี้ยนะครับผมก็เลย ไม่ได้ถ่ายขั้นตอนนั้นให้ได้ชมกันเนาะแต่ว่าจริงๆขั้นตอนการพ่นสีมันก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันกับตอนพ่นสีรองพื้นเท่าไหร่นะครับก็ พ่นเหมือนกันแหละก็คือพ่นค่อยๆพ่นค่อยๆพ่นไปอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จนกว่าสีมันจะเต็มเนาะก็ตัวนี้ก็คือจากตอนต้นคลิปที่บอกก็คือมันจะซ่อมรอยถลอกตรงหน้าอกใช่ไหมครับแล้วก็ เก็บเนี้ยบ ก็คือเปลี่ยนสีใหม่นั่นแหละ <laughs> คือต้องพ่นพ่นใหม่ ตรงบริเวณสีแดงตรงที่เป็น ถุงมือกับตรงรองเท้านะครับก็คือจะมีอยู่หลักๆจะเป็นสามจุดนี้แต่ว่า ก็คือความยากของมันก็คือจะต้องเก็บก่อนพ่นเนี่ยเราต้องเก็บ ให้มันค่อนข้างเนียบก่อนนะครับอย่างเช่นตรงช่วงหน้าอกเนี่ย ตอนแรกที่จะเห็นเป็นจุดๆใช่ไหมอ่าอันนี้ก็ พอเราพ่นสีรองพื้นไปใช่ไหมครับเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็มานั่งดูความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งซึ่ง ตอนแรกอะมันจะยังไม่เรียบหรอกเพราะว่ามันมันเหมือน มันจะมีรอยต่างกันของ คือสีการที่สีมันถลอกเนี่ยมันจะทำให้ จุดที่มันเป็นสีกับจุดที่มันเป็นเนื้อพลาสติกเนี่ยมันจะไม่เท่ากันใช่ไหมครับพื้นที่ตรงนั้นนะ เราก็เลยต้องใช้วิธีการพ่นสีรองพื้นลงไปแล้วก็ขัดออกนะครับให้มัน ให้ให้สีรองพื้นนั่นน่ะมันกลายเป็นเป็นเป็นเนื้อเดียวกันซึ่ง เราก็ต้องค่อยๆใจเย็นๆคือ เราถ้าเราจะต้องอุดขัดอ่ะมันจะยากกว่าใช่ไหมเราก็ใช้วิธีการแบบเหมือนพ่นสีรองพื้นบริเวณที่มันเป็นหลุมอ่ะให้มันหนาขึ้นให้มันแบบหนาขึ้นกว่าจุดอ่าตรงส่วนอื่นอะไรเงี้ยก็ต้องค่อยๆพ่นใจเย็นๆอย่าให้มันเยิ้มนะครับก็คือพ่นพ่นรอมันแห้งแป๊บนึงแล้วก็พ่นตัวสีรองพื้นเนี่ยเวลาเราพ่นอ่ะ มันจะค่อนข้างแห้งไวกว่าสีปกตินะมันก็เลยอาจจะจะรอไม่นานมากพอมันเริ่มแห้งๆดีอะไรเงี้ยแล้วก็ขัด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 จนเนี่ยสุดท้ายก็ออกมาเนียนเห็นไหมมันก็จะไม่มีรอยแล้วไม่มีรอยเป็นหลุมๆแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็ ทีนี้ก็จากที่บังพ่งบังพ่นอะไรเรียบร้อยแล้วก็ทำออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอ่าอันนี้เวลาเราบังพ่นอ่ะมันบางทีมันก็เลี่ยงไม่ได้นะจากการที่มันเออเวลาเราพ่นบังพ่นไปแล้วมันก็อาจจะมีจุดที่มันเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ สีมันเกินอะไรมาเงี้ยเราก็ใช้วิธีค่อยๆเช็ดมันออกนะครับส่วนที่มันเกินออกมาหรือว่าใช้คัตเตอร์ค่อยๆขูดก็ได้ นะครับก็จะประมาณอย่างนี้ก็จะได้มาประมาณแค่นี้ ออกมาเป็นประมาณนี้ตรงแขนก็จะเป็น feel นี้ เห็นไหมก็ที่มันแหว่งๆอะไรประมาณนี้มันก็จะหายไปแหละก็จะ เนี่ยนะครับ ก็ถามว่าตัวนี้ทำยากไหมก็ก็ก็ไม่ได้ยากเอ่อไม่ได้ยากนะแต่ว่า เออเราก็ต้องแบบเหมือนเก็บ อ่าจะวุ่นวายหน่อยตรงตอนที่เราใช้วิธีบังพ่นเนี่ยแหละถ้าเราบังพ่นออกมาค่อนข้างเนียบมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ก็จะ เสร็จงานแบบไม่ได้ยากมากนะครับประมาณอย่างนี้ อ่านี่ตอนนี้โชว์หัวเป็นหัวร่างคนก็คือรู้สึกจะชื่อเจสันมั้ง พอเราฟลิปออกมามันก็จะกลายเป็นร่าง หัวของ Red Ranger ที่เป็น tyrannosaurus เนาะ นะครับก็จะประมาณนี้คลิปนี้ก็จะเป็น มาบอกเล่าวิธีการทำแบบซ่อมสีนะแบบเปลี่ยนบรรยากาศลองลองมาทำอย่างนี้นะปกติจะจะเน้นทำทั้งตัวแต่จริงๆอ่ะผมรับทำรับซ่อมสีอยู่บ้างอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นงานหลักส่วนใหญ่จะทำเป็น ใหม่ทั้งตัวเลยมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวนี้คืออ่าเป็นคลิปทดลองแหละว่าจะลอง ถ่ายดูบอกเล่าวิธีการซ่อมสีแบบ ไม่ง่ายไม่ยากเกินจนเกินไปนะให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับแต่ว่า มันก็ยังมีติดปัญหาติดเรื่องไอ้ ไอ้การถ่ายถ่ายทำเนี่ยนิดหน่อยก็เลยทำให้แบบอาจจะถ่ายได้ไม่ครบทุกขั้นตอนแต่เดี๋ยวผมก็จะมี ภาพนิ่งให้ชมกันแหละเมื่อกี้ที่ผ่านมาเนี่ยคือผมจะแปะเป็นถ่ายเป็นภาพนิ่งแปะให้ให้ให้พี่น้องได้ชมกันแบบคร่าวๆอะไรเงี้ยนะครับก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคครับตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับ ยังไงผมฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนช่องช่องนี้กันเหมือนเคยนะครับ อชอบไม่ชอบคลิปแนวนี้ยังไง ทิ้งคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วก็ถ้ามีอันไหนผิดพลาดประการใดอะไรเงี้ยต้องขออภัยด้วยนะครับมีตรงไหนที่ อยากพูดคุยหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเงี้ยก็สามารถทิ้งคอมเมนต์สอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับข้างล่างนะครับโอเคครับวันนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าจะมีอะไรมาให้ชมกันยังไงฝากพี่น้องมาติดตามรับชมกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบายครับ